ให้ดูความอระอรังนะฮะนี่ข้าวสีสหายมหาสมุทรนะครับทั้งกุ้งทั้งไข่ปูกันเชียงปูกั้งเป็นข้าวคลุกพริกเกลืออยู่ข้างใต้จานมาคือใหญ่มากเดินมาทั้งมหาสมุทรเอาจริง
ถ้าเธอว่าเนี้ยมาทั้งมหาสมุทรแล้ว อันนี้ก็คือมาหมดแปซิฟิกเลยจ้า ดูจานดูจานอย่าเรียกว่าจานให้เรียกว่าถาดใหญ่ขนาดนี้ใช่คือเขาจะใส่เป็นกั้งแก้วแบบนี้นะมาตัวใหญ่ๆใสๆแบบนี้เลย
โอ้โหยก
แล้วก็มีเป็นปูม้าปูม้าก็มีไข่เหมือนกัน มีไข่ปลาหมึก มีปลาหมึกเธอดู
นี่ฮะอันนี้จะเป็น3ไข่นะครับมีไข่ปูไข่ปลาริวกิวไข่แมงดานะครับเขาใส่มาในตัวแมงดาเลยเนาะ
ก็คือเสิร์ฟมาเป็นตัวแบบนี้เลย แล้วก็มีทั้งกุ้งสดกุ้งสุกเลยแต่ทีเด็ดก็คือมีปูไข่ด้วยเธอ ให้ดูความไข่เยิ้มๆมันต้องราดน้ำปลาร้าไปแบบนี้
ดูความฉ่ำฮะ นี่ฮะ ฉ่ำๆแบบนี้นะฮะไปฮะ
นี่
แซ่บๆนัวๆนะฮะ เป็นไงแม่
เธอ
เด็ดดวง นี่ครับ
ไข่ก็คือมาฉ่ำมาก
นี่ครับนัวๆแบบนี้นะฮะเป็นปูไข่ทะเลเนาะเธอเนาะ
ใช่
และทุกคนอยากจะบอกว่าราคาเขาดีด้วยนะ
ใช่
นี่เห็นจานใหญ่ๆแบบเนี้ย990 บาทแบบมาแน่นๆจานแบบเนี้ยมาเป็นถาดเลย
ให้ดูไข่ก็คือมาแน่นเต็มฝามากเดี๋ยวจะหาว่าจกตา
แบบเนี้ย นี่ฮะไปฮะ นี่กระดกเลยเนาะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะปูไข่ช็อตเหรอ หมดด้วย <laughs> นี่จริงๆอ่ะถ้าเอาราดบนข้าวสวยร้อนๆเนาะแล้วเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดราดเนาะทีเด็ดนะร้านที่เรามาวันนี้นะครับจะชื่อร้านยำแสนวอนนะฮะจะอยู่ที่แหลมแท่นบางแสนนะครับหาง่ายๆอยู่ติดถนนเลยฮะในร้านเขาจะเป็นบรรยากาศแบบ
ใช่
feel beach ๆเนาะเธอเนาะ
ใช่กั้งของเขาตัวหนึ่งก็คือใหญ่มากราดน้ำปลาร้าไปแบบนี้เธอเนื้อใสๆ
นี่คือแกะเปลือกนะฮะ ตัวใหญ่มากไปฮะ หมดเลยหมดตัวเลย <laughs> กินแบบเหมือนซาชิมิอ่ะ นี่ฮะ ราดไปแบบนี้ฮะ ฉ่ำๆเยิ้มๆนะฮะจะบอกว่าที่นี่เขาไม่ได้มีแค่ยำนะฮะทุกคนเขาจะมีเป็นอาหารทะเลพื้นบ้านอะไรแบบนี้ด้วยนะอันนี้ผมสั่งมาจะเป็นหมึกทอดน้ำปลานะครับเป็นหมึกสดชิ้นใหญ่ๆอันนี้ก็จะเป็นแกงคั่วเนาะ
ใช่เขาจะใส่มาปลาแล้วก็ปูก้อนแล้วก็ไข่ปลาเรียวเซียวแล้วก็มียอดมะพร้าวด้วยเธอ
นี่ฮะแล้วก็จะเป็นข้าวหน้าต่างๆที่ผมสั่งมาอันนี้สั่งมาคนละจานนะ
จะได้ไม่ต้องแย่งกัน
ของน้องแจ่ม <laughs> ของน้องแจ่มดูอลังการมากมี4อย่างของผมเป็น3อย่างนะแต่แยกมาเป็น3กองแบบนี้เขาจะมีน้ำจิ้มให้ด้วยนี่เป็นน้ำจิ้มพริกน้ำปลาแบบว่าใส่มะนาวอะไรเปรี้ยวๆนิดนึงเนาะ
ใช่แล้วก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้
ให้ดูนี่ฮะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับประมาณนี้ฮะ
แล้วหอยนางรมแบบเนี้ยคือชอบมากคือไซส์เขาจะไม่ใหญ่มากนะเป็นเหมือนหอยนางรมชลบุรีอะเนาะแต่มาแบบอวบๆเต่งๆเนื้อหวาน
ใช่ใช่ ใช่ ตัวไม่ใหญ่แต่เนื้อมันจะหวานข้างในมันจะครีมมี่เลย
ใช่เธอดูให้ดูความเต่งความเต็มฝา
เนาะ นี่ฮะเนื้อมาแบบขาวๆ <laughs> พี่สูงเข้าไป
เอาเหรอไม่ทันได้เห็น
<laughs> ยังไม่ทันดูเลย <laughs> นี่ฮะโอ้ราดน้ำปลาร้าไปฉ่ำๆนะฮะไข่ปลาเน้นๆฮะ ดูฮะไปฮะรุย เป็นไงแม่
อืมไข่ปลาดีอืม
เด็ดดวง นี่ไข่ปูมีหมดอ่ะไข่แมงดงแมงดาเนาะไข่แมงดาคือมาแมงดาทั้งตัวเลย
ให้กินทั้งตัวเลย
ใช่ เอาจริงอ่ะผมมาชอบที่แบบร้านที่มีข้าวแบบนี้นะ คือเป็นคนชอบกินข้าวไงแต่น้องแจ่มชอบกินยำไม่ต้องเถียงกันแล้วมาร้านเดียวจบเลยนี่จะเป็น เนื้อกรรเชียงปูนะครับกับข้าวข้าง่ล่างจะเป็นข้าวคลุกพริกเกลือเนาะ
ใช ใช่
จริงๆมันจะเผ็ดอยู่แล้วนะนี่ฮะไปฮะเต็มเต็มคำฮะลุย
เป็นไง
เชียงพี่น้อง ใส่ปูแน่นๆเด้อพี่น้อง
เอาจริงจานหนึ่งก็คือน่าอิ่มแล้วเนี่ยนะเธอ
ใช่มันเยอะนะเธอนี่จะเป็นเนื้อปูนะฮะเนื้อปูมาขาวๆ
<chuckles> เป็นเหมือนตรงเขาเรียกว่าอะไรกล้ามใช่ไหมอืม
กล้ามอ่อน ใช่ดูจานหนึ่งให้ดูความกว้างๆเห็นปะ
เห็นเห็นเห็น
คือจานใหญ่มากมีข้าวมา3กองเหมือนกินข้าว3จานอ่ะ
<laughs>
250 บาท มีน้ำจิ้มให้ด้วยอร่อย ใครชอบกิน ข้าวคลุกพริกเกลือนะอันนี้ต้องโดน
มาครบทุกส่วนเลยเนาะเนี่ยนี่คืออยากลองมากเห็นชื่อเมนูแล้วยั่วมากเป็นตำมะม่วงกะปิกุ้งสดใช่ไหมเธอ
อร่อย ใช่ใช่นี่มีกุ้งแห้งมีถั่วลิสงคั่วอะไรแบบนี้นะ
นี่ ใช่
ข้างล่างก็จะเป็นมะม่วงนะฮะกุ้งมาตัวใหญ่ๆนะพี่น้อง ไปละ เป็นกุ้งสดเนื้อมันจะกรุบๆเธอนะ
อืม feel มันจะเหมือนแบบส้มตำตำไทยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเนื้อกุ้งเขาคือแบบกรุบมากเธอนี่เดี๋ยวกินอีกตัวหนึ่ง
ใช่คล้ายๆตำโคราชไหมคล้ายๆไหมเคยกินไหมตำโคราช
ใช่ใช่ใช่
เนาะ
คือคล้ายๆกันเลยมันจะหอมกะปิ
นั่นแหละ แต่ใส่มะม่วงเนาะ
เออ ใช่
มันจะเปรี้ยวๆตัดขึ้นมานะ อันนี้กินแต่กุ้งว่ะ
อืม
<laughs> มะม่วงไม่สุยเลยอ่ะ <laughs>
นี่กินมะม่วงกับกะปิเข้าไปด้วย
ไปฮะ พี่ว่านะเอาจริงอ่ะถ้าสมมุติว่าคนทุกอย่างรวมกันอ่ะเนี่ยคนถั่วคนกุ้งแห้งไปอ่ะน่าจะเหมือนตำโคราชแหละ
อืม ใช่
แต่เปลี่ยนเส้นมะละกอเป็นแบบมะม่วงอ่ะเนาะ
คือมันเป็น feel แบบเปรี้ยวตัดเค็มอ่ะ
นี่ฮะต้องกินคู่กันฮะทั้งกุ้งแห้งทั้งถั่วลิสงคั่วฮะไปฮะมะม่วงเนาะ
อืมอืม
เป็นไง
พอกินอย่างนี้อร่อยขึ้นเลยเธอ
จานเขาจานมาใหญ่มากนะ150 บาทมีกุ้งมาให้ประมาณ5ตัวไหม6ตัวเมื่อกี้นี้
ใช่ ประมาณนั้นแหละแต่กุ้งคือตัวใหญ่นะ
เดี๋ยวไปกอเทปดู ไม่ได้นับเลยเมื่อกี้
อื
เป็นไง
ม
เด็ดดวง
กุ้งเนื้อเด้ง
<laughs> อันนี้มันกระเพื่อมมากกว่าเด้อ
ขอกินอันนี้ก่อนเผ็ดไม่ไหวแล้วเป็นอะไรนะเธอหมึกทอดน้ำปลาใช่ไหม
ใช่ใช่
อุ้ยอันนี้มีไข่ด้วย
เป็นไงหนุบหนับ
อืมใช่คือมันจะไม่ได้เค็มแบบเค็มจัดขนาดนั้นเขาว่าให้กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะอร่อยเลย
มันเหมือนแบบเค็มๆหวานๆไหมเมื่อกี้พี่ลองชิม่เป็นชิ้นหนึ่ง
ใช อืม
อันนี้ฮะ
มันจะมีความหอมเหมือนแบบ เขาไปตากแดดมาหรือไงไม่รู้อะ
กรอบๆกรุบๆนิดนึงเนาะ
ใช่
คล้ายๆหมึกแดดเดียวไหมคล้ายๆไหม
อืม
เนาะใช่ไหมใช่ไหม
คล้ายๆใช่เดี๋ยวให้เธอลองชิมอร่อยจริงเธอนี่ให้ชิ้นแบบมีไข่เลยนะรักขนาดไหน
<laughs>
เขาว่าชิ้นนี้มันไม่เค็มหรอกเธอมันหวาน
ให้เวลาเมียป้อนมันจะหวานคูณ2คูณ3พอใจยัง <laughs> พี่ FC เริ่มรำคาญแล้วสองคนนี้แม่งหวานอะไรกันนักหนาวะเฮ้ยมันอร่อย
ใช่ต้องใส่ทั้งพริกน้ำปลาแล้วก็ราดน้ำจิ้มลงไปอีกเพิ่มความแซ่บเธอ
ข้างล่างเขาจะเป็นข้าวคลุกพริกเกลือมานะเธอเนาะ
ใช่แต่เราชอบเผ็ดไงเราก็ใส่เพิ่มเข้าไปอีก
<laughs>
อ่ะให้ดูก่อนฝั่งกั้งอ่ะก็คือใส่กั้งมาแบบนี้นะให้ดู
ประมาณกี่ตัว
โอ้โห
4ตัวปะ
1 2 3ประมาณ 4-5 ตัวแล้วแต่ไซส์เขา
เออประมาณนี้ ประมาณนั้นไปฮะ
นี่ให้ดู
กั้งชิ้นใหญ่
1ตัวคือเต็มช้อนเลย
ๆใช่ไปฮะ
ไป
เป็นไง <laughs> น้ำจิ้มก็เผ็ด <laughs>
<coughs>
เผ็ดจริงนะอย่าไปเล่นนะเดินนะ
เธอก็ไม่เตือนเลยอ่ะ เมื่อกี้เผ็ดแบบเผ็ดขึ้นจมูกเลยอ่ะ
<laughs> ก็ นี่ <laughs> เผ็ดขึ้นจมูกเลยอ่ะ <laughs> เออไปฮะ
มันเผ็ดจริง นี่
เจ้ามันยังไม่ตายเธอมันสดมันสด
ต้องมันเด้ง
นี่จะเป็นข้าวแกงคั่วนะเอ้ยแกงคั่วนะ คือเขาใส่แต่ละอย่างนี้เขาเสิร์ฟมาแบบจานใหญ่เลยเนาะ
ทำไมน่าจริงอย่าสั่งแยกแบบนี้
เอาจริง เออ
ขอไข่ปลาเน้งๆเลยเธอเนี่ยไข่ปลากับยอดมะพร้าวเนาะ
จะเป็นยอดมะพร้าว ใช่ ไปฮะ แต่น้ำแกงคั่วเขาแลข้นนะ แต่เผ็ดนะเมื่อกี้พี่ชิมไปนิดนึงอ่ะ
คือน้ำแกงคั่วหอมกะทิมากแล้วก็หอมเครื่องพริกแกงเขา
ใช่ใช่
แล้วพอกินกับยอดมะพร้าวกรุบๆเนาะ
เออ
ดีงาม
แต่จริงถ้ากินกับข้าวสวยร้อนๆนี่คือทีเด็ดนะเราลืมสั่งข้าวสวยมา อันนี้แกงคั่วเขาจะเผ็ดนะทุกคนเตือนก่อนนะที่นี่เขาไม่ได้ทำแบบเป็นรสติดหวานนะจะเป็นรสเผ็ดเลยอ่ะ
เป็นรสแบบเผ็ด
<laughs> ร้านยำพริกแกงมันต้องแบบนี้นะดูกันเชียงกันเชียงดินะ
โอ้โหดูมาจัดเต็ม
กันเชียงมันชิ้นใหญ่ๆไปฮะดูฮะรุย เด็ดดวงอันนี้จานละ250นะเท่าของผมเลยของผมก็250 บาทนะก็คืออันนี้จะได้4อย่างแต่ได้ข้าวมาโบ๊ะนึงอ่ะไม่ได้เรียกว่าจานอ่ะ <laughs> เรียกว่ากระสอบนึงเนี่ย <laughs> แต่ของผมจะเป็นมา3กองแบบนี้นะ250เท่ากัน
เขาว่าเราต้องห่อเธอคือมันเยอะมากแบบกินไม่ไหวแล้วแม่
<laughs> อันนี้มาเยอะมากอันนี้เท่าไหร่นะจานเนี้ยชามเนี้ย
อันนี้ 300 บาทคือถ้ามาครอบครัวหนึ่งอ่ะสั่งอันนี้อันเดียวพอเลยเนาะเธอเนาะ
อันนี้คือเขาใส่จริงๆเขาใส่มาเป็นหม้อก็ได้นะแต่เขาใส่มาเป็นชามเนาะ
ใช่ แต่แนะนำว่าถ้าใครไม่กินเผ็ดอ่ะ <laughs> อย่า
<laughs> ต้องบอก
ต้องบอกเขาเพราะว่าเขาทำรสจัดจริง
เขา ไป
มาถ้าใครอยากตามมานะทุกคนร้านเนี้ยเขาชื่อร้านยำแสนวอนนะเขาจะอยู่ตรงแหลมแท่นเลยหาไม่ยากอยู่ตรงข้าม Walking Street นะเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 ทุ่มครึ่งเลยใครมาไม่ถูกเดี๋ยวเราทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้โพสต์เนาะ แต่ละอย่างก็คือ จัดจ้านคุ้มจริง
ตอนนี้เธอรู้ตัวไหมเนี่ยว่าเสียงเธอเหน่อมาก
มันเผ็ดไงมันเผ็ดแล้วน้ำมูกมันไหล เธอดูความจัดเต็มของเขา
ดูฮะแต่ละอย่างเอาไปห่อด้วยเธอดูท่าทางแล้วกินแค่บางอย่างก็พอละ
เอาจริงกินได้อีกมื้อนึงเลยอ่ะ
ใช่มื้อใหญ่ๆเลยด้วย
ใช่